คันนี้มาส่งแลกกับคันนี้กลับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถก่อนนี่แลกคันนี้แลกกันลูกค้าซื้อมาก็รถมือเดียวป้ายแดง confirm จบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel เหมือนเดิมนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ไปไหนกันครับ
ไปอุดร
ไปอุดรไปทำไมอุดร
ส่งรถลูกค้า
ส่งคันไหน
นี่แนวคันขับไปนี่แนว
ลูกค้าจะเอารถมา turn ด้วยนะครับก็คือลูกค้ามาจำมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมจะเดินทางไปอุดร เดินทางจากอำเภอหล่มสักเข้าสู่เมืองอุดรเนี่ยตอนนี้เวลาก็จะประมาณ 11 โมง ออกจากอำเภอหล่มสักเพราะว่าผมเสียเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่อภาษี นะครับก็เสียเวลาตรงนั้นไป ก็ไม่เป็นไรครับ บริการลูกค้า เต็มที่ครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเอาเป็นว่าฝาก FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆรับชมกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้อุดหนุนกันนะครับนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ตื่นเต้นจะได้ไปอุดร
มีอะไรดีอุดร น้องอะไรนะ
น้องอะไรไม่รู้เสียบิวไม่มาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันหน้างานครับ ถึงแล้วครับ เอาคันนี้มาส่ง เอาคันนี้มาส่งแลกกับคันนี้กลับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถก่อนนี่แลกคันนี้แลกกัน โลบาไปไหนครับ
ชอบใส่เสื้ออย่างนี้โทษนะเพราะมันร้อน
ครับอ๋อ
เดิมๆนะครับดูเลย
ดูรถใหม่ก่อนไหมครับ
ครับ
ดูรถใหม่ก่อนดีกว่า
ตัวนี้เปิดดูก่อน
ผมไม่ซีเรียสครับ
ไม่มีปัญหาโอเค
ครับ
ตัวนี้
มือเดียวป้ายแดงเนาะ
ถูกต้อง นี่ใบตรงนี้ ก็สวยนะครับ
ได้ไหม ครับ <laughs> สวยครับรถดี
ครับ
ผมดูจากตอนนั้นอยู่
ผ่าน มา500กิโลนี่ได้ถือว่าเครื่องโอเคแล้วครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูขอ
<laughs> ดูได้เลยดูได้เลยครับ รถมันเคยใส่หลังคาเคลลี่บอยมา
ใช่ไหม
ครับ
สวยสวยสวย
เป็นรถเดิมตำรวจครับ
ครับสวยสวย
ดูเลยครับเม็ดน็อต
ตามรูปไหม
ไม่ ผมก็ยังว่าสู้ของผมได้มันว่าผมคิดอยู่
<laughs> เป็นไงฮะ
ก็ถ่ายแล้วบอก
ครับเอาเลยครับดูเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์หน่อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนดูให้เช็คก่อนแล้วรถลูกค้าค่อยว่าอีกทีนึงคือต้องแลกกลับเนาะ
ครับก็
ครับ
มาดูแล้วนะครับท่านก็ผมดูจาก168 Channel
ครับ
ดูเต้นแอนมาแล้วก็ คือรถของท่าน
ช่อง168 อ่ะ
จากช่อง 168 Channel นี่
ครับ
คือผมก็จะมีประสบการณ์บ้างในการดูนี่ก็คือดู ตัวนี้อันดับแรกก็คือไม่ไอโอเคครับขนาดวิ่งมาแต่เพชรบูรณ์ก็ประมาณ
อ๋อ
300-400 ขาเดียว
ครับ
300-400 กิโล
ครับ
น้ำก็คงไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เครื่องยนต์มันก็มีแค่2อย่างตัว
ระวังร้อนนะครับ
ที่ ผมเคยเปิดอยู่ <laughs>
<laughs>
ตัวที่สำคัญก็คือดู2อย่างนะครับ
ครับผม
น้ำเขาก็ ยอมรับว่าใส่สีผมรถมาผมรู้
ใช่ครับ
แสดงว่าการสนิมไม่ดีคนนี้รักรถนะครับเข้าใจเลยท่านเนี่ยผมดูผมรู้เลย
เอาเฟิร์ม
<laughs> อันนี้ท่านดูใน channel แล้ว มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ คนที่พอดูเป็นบ้างนี่ ดูจากท่านนี่จะรู้เลยว่า ท่านบรรยายมาแบบนี้กับอันนี้ก็ดูในคลิปแล้ว ก็ถือว่าโอเค
ครับ
รายงานตรง
ครับ
รายงานตรงเนาะ
ครับรายงานตรงคือดีกว่าเราเอาไว้แล้วเราไม่รู้เราต้องไปดูเต็นท์เราต้องไปขี่เราต้องไป
ครับ ครับ
อันนี้เราก็ดูตามท่านดูแล้วผมก็พอดูบ้างรถคว่ำรถอะไรเราก็แกะดูนี่
ครับ
ผมก็ลองศึกษามาดูอยู่ก็พอแต่ว่าไม่เก่งไม่เคยเป็นเจ้าของเต็นท์รถก็ทำงานราชการเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ไม่บอกอาชีพไม่บอกว่าทำงานอะไร
ครับไม่เป็นไรครับก็ดูจากน็
<laughs> ก็ใกล้จะเกษียณแล้วล่ะ
อตอะไรก็โอเคเนาะตามตรงตามรีวิว
ครับ
ครับก็จะมีในส่วนของยางผมก็แจ้งแล้ว
ครับ
ดอกมันเต็มอยู่
บานมาดูคันนี้เลยก็ได้อันนี้ก็เดิมหมดเพียงแต่ว่า <laughs> มาเปลี่ยนตัวนี้ให้เฉยๆก็เลยมาชาร์จร้านนี้ก็เคยมาซื้อกับเขาก็เลยลึงกับเขา
อ๋อ ครับรถเดิม
อันนี้เดิมคือเดิมรับประกันให้อะไรครับ 95% คือทุกอย่างภาพรวม
ครับ
ขี่ลองดูไม่เชื่อ
ก็เอาเป็นว่า
มือเดียว แล้วก็มีหลักฐานด้วย
ครับ
จะเอาท่าน เท่าแก่นี่แหละครับเท่าแก่168 Channel เนี่ยแหละ
<laughs>
ท่านดูเป็นเขาคงจะรู้
ครับ รถสวยไม่สวยดูตาเดียวก็รู้แล้วครับถ้าเกิดว่านั่นน่ะ
ครับ นี่เห็นไหมนี่ ใช่
ถ้าเกิดว่าคนเล่นรถจริงๆอะนะครับ
ใช่
รถมันก็ได้เดิมอยู่ครับสีเดิมอยู่
มาเก่ง
ครับ
ดูเลยนะครับคือไม่ได้ล้าง
<laughs>
<laughs> พูดได้ไง ดูเลยครับนี่แหละ ผมก็ดูของ168เหมือนกัน Channel ก็ดูตัวนี้
ช่องผมก็จะให้ความรู้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่คนนั้นเขาก็แนะนำผมอยู่คนที่ผมว่าไปหาเต็นท์คนนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
ย่าห่างน่ะ
เดิมเดิม
เดี๋ยวหมดเลยเขานี่
ไม่ต้องดึงก็ได้ครับไม่ต้องดึงครับ
คือไม่มี เชื่อเถอะ นะครับถือว่าได้ดีผมเสียดายอยู่แล้ว 95% ภาพรวมผมบอกได้เลย ไม่มีไอผมยินดีคืนให้เด้อถ้ามันเป็นอะไรก็คือคืนเงินให้เลยคือเอาคลิปนี้ว่าไว้เลย
ครับ ครับ
เครื่องเดิม แคทซีไม่มีชนไม่คว่ำไม่อะไรทุกอย่าง
มียางด้อยหน่อย
มีแต่ยางด้วยหน่อยแค่นั้นแล้วก็ดอยอันนี้คือทำไม่ค่อยเก่ง นะครับทำไม่ค่อยเก่งก็คือท่านหัวหน้าเพิ่นรวยแล้วท่านพระเกียร์นี่
อันนี้ โอ้โห
ก็เลยทำแบบตัวเอง
อ๋อแบตมันไม่ตรงรุ่นไง
แบตไม่ตรงรุ่น
ไม่ มันแล้วมันก็ไม่มันไฟมันก็อ่อนแล้วก็เลย มาร้านนี้ก็เคยทำกับเขานี่ ก็เคยมาซ่อมกับเขา มาซื้อหม้อแบตซื้ออะไรนี่แหละ
ไม่เท่าไหร่ครับ
11,000 101,000เท่าไหร่ล่ะครับ101,000เท่าไหร่นี่แหละ
101,000เท่าไหร่ดูไม้ดิ
ตามที่ผมถ่ายให้ดูนั่นแหละอันนี้คือของจริงนะครับ ของจริงในตามนี้เลยทีนี้คนเขาดูว่าเขาเพิ่งสอนผมเมื่อวานที่ผมเอารถเข้าไปนะ
ครับ
เขาให้ดูตรงนี้โอ้
ครับ
ผมตรงนี้ผมเพิ่งรู้
ครับ
เกียรสอนผมที่ว่าเขาจะให้ผมที่ว่าราคาที่ว่านะ
ครับ
เขาไม่อิเลยนะ <laughs> เพียงแต่ว่ามันยังไม่ลงตัวนิดหน่อย
ครับ แสนเท่าไหร่แสนหมื่นไม่
แสนเท่าไหร่ผม
อันนี้
ถ่ายให้อยู่
เป็น roll bar ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพิ่งเอาออกครับนี่ ดูเลยครับแถมผมทำตรงนี้ด้วยผมไม่ได้ทำอะไรนะผมใส่จระบี ตรงนั้นอย่างนั้นผมเป็นคนรักษารถ
แต่ไม่ได้ล้างเฉยๆไม่ได้ล้าง
ใช่ไม่ได้ล้างเดิมหมด
ถ่ายเลยถ่ายดีๆ <laughs> ไม่ได้ล้าง
ครับไม่ได้ล้างเฉยๆฝนตก พายุอะไรนะเข้านะพายุอะไรนะชื่อมันนะ
แบตเตอรี่นี่ผมขอไม่ได้ครับผมต้องไปโดนยางอย่างเงี้ยเนี่ย
มันได้มาอย่างนี้แล้วสตาร์ทได้สตาร์ทได้แล้วก็คือถ้าไปแล้วก็คืออย่าดับ
โอ้โห
<laughs> ขอร้องเถอะครับขอร้อง <laughs> ท่าน168 Channel
อ๋อดูคันนู้นคักๆเลยยังครับเดี๋ยวดูคันนู้นก่อน
ไม่ ผมได้ผมเน้นเครื่องคือเครื่องไม่มีปัญหาก็โอเคแล้ว
อ๋อ ดูข้างหลังยังครับดูข้างหลังยัง
ข้างหลังตัวนี้เหรอ นี่เอาใส่ไว้แล้วนะครับเพราะว่า <laughs> เปลี่ยนไว้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือจะเอาไปเลยใช่ไหม
คือประโยชน์ของท่านดีมากก็คือท่านลง channel เนี่ยเราจะรู้เลย
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเน้นตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่าท่านก็ให้ดูแล้วผมดูในเมื่อคืนก็ดูในโน้ตบุ๊ก
ครับ ครับ ครับ
รู้ใช่ ครับดูแล้ว
อ่ะโอเคครับรถผมก็สมบูรณ์ลูกค้าพร้อมจบนะครับพอใจอยู่เนาะ
ครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ครับผม ครับครับ
ครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวตกลงราคากัน ว่าจะจ่ายยังไง
ใจให้หมดเลย
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ก็ได้
ครับ
ตรงนี้
ฮะ
นั่งตรงนี้ก็ได้เพราะว่า
ครับครับผม
เอกสารตรงนี้
คันนี้ก็เปรียบเสมือนคือลูกค้าซื้อมาก็รถมือเดียวป้ายแดง
มือเดียวไปเดียวเดี๋ยวนะครับดูเอกสารนี้ก็ได้
เดี๋ยวเอาเอกสารมาดูก็ได้ครับ
นี่เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเอาท่านดูได้จากโตต้าลิสซิ่งถูกต้องมือเดียวป้ายแดงรับประกันให้เลย
ซื้อมาป้ายแดงเลย
ป้ายแดงเลย
อ่ะตามนั้นคันนี้เดี๋ยวผมซื้อกลับ
ครับ ใครได้ผมบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับเชื่อผม
ฮะ
ผมมีคุณธรรมพอ
<laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมรับซื้อคันนี้ไว้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอาคันนู้นไว้แล้วก็ตี
ครับผม
turn คันนี้กลับ
ครับผม
เดี๋ยวผมต้องไปทำสปาทำอะไรด้วย confirm จบเดี๋ยวเจอกันใหม่
ตามนี้ถ้าไม่ตามนี้ก็คือจะคืนให้คือ
รถมีประวัติรถมีประวัติ
เอาพูดง่ายๆคือตัวนี้แหละเป็นหลักเลยสิ่งนี้
รถมีประวัติ
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวผมรับคันนี้ซื้อไว้
ดูทะเบียนนี่ก็ได้เลยทะเบียนเขียวๆดูหน้า18นี่ก็ได้มันมือเดียวคนดูออกเขาจะรู้
ครับ
ผมออกมาใช้ผมก็ไม่อะไรลูกก็เอาไปโรงเรียนไปสอนหนังสือคันนี้นะทีนี้ลูกก็อยากได้คันนั้น
โอ้สี่ประตูสบายนิ่ม
นั่นเข้าใจ
นิ่มๆ
แต่ว่าอันนี้ก็ออก
ขับดีกว่าคันนี้
4ประตูรุ่น2021แล้วเนี่ยเพิ่งออกเพิ่งส่งได้2 งวด
ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอทำเอกสารก่อนเนาะแล้วก็จ่ายตังค์ครับเจอกันครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับครับ ครับผม